อ่ะตรงนี้เนี่ยที่เขาพูดถึงเหล่าทวยเทพมาเยือนเนี่ยผมคิดได้ได้อย่างเดียวเลยคือเป็นปีศาจฮงไกเว้ย
人々を害したからだ。世を救うため、
เพราะว่าอ่ะขออนุญาตพอสตรงนี้นิดนึงตัวปีศาจฮงไกครับในเกมนี้จะถูกตั้งชื่อตาม
出雲は折れた剣。
เทพเจ้าหรือว่าตำนานต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดหาในเกมให้แป๊บนึงนะมันมันมีมันมีในเกม อ่ามันมีอาร์ไคในเกมอยู่จึ๊บจึ๊บ อ่าสะสม ตัวศัตรูอ่ะ ปีศาจฮงไกจะอยู่ในหมวดพลังจิตเนาะอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซ่อนอันนี้ก่อนชึบอันนี้คือหมวดปีศาจฮงไกนะครับซึ่ง เอ่อเดี๋ยวนะมันอยู่ในตรงไหนวะพิเศษป่าวะอันนี้นี่นี่ อืมอย่างเช่นอย่างเช่นคาเนชา อ่ะถ้าใครเป็นเด็กศิลปากรจะรู้ว่าคาเนชาคืออะไร <laughs> คาเนชาคือพระพิฆเนศครับ อืมก็คือพระพิฆเนศก็คืออืม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเทพที่มีหัวเป็นช้างอ่ะเออนั่นแหละนั่นคือคาเนชานะครับหรือพระพิฆเนศนะครับ ปราวตีปราวตีก็เป็นเอ่อผมไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นแต่ว่า นี่คือปราวตีนะครับ <laughs> ขอโทษเอาเป็นว่าสั้นๆง่ายๆนะฮะ เอ่อเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากประมาณนี้เนาะซึ่งเนี่ยอ่ะทาราล็อก ทาราล็อกก็ใช่นะครับทาราล็อกถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเทพของฝั่งมายัน อารยธรรมมายันเนาะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็คือมันจะถูกตั้งชื่อตาม เทพ ทั้งหลายนะครับแต่หลังๆไม่ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่ามันออกนอกโลกไปแล้วนะครับ มีอีกไหมวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ่อไม่ใช่ อันนี้เป็นหุ่นยนต์ไม่เกี่ยว อ่ะส่วนใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้พวกฮงไกมันจะเป็นพลังจิตมัน monster พลังจิตเนาะซึ่งไอ้พวกนี้ไม่มีแล้วเพราะพวกนี้มันเป็นแบบพวกกีกีอะทุกคนแต่สังเกตเห็นไหมอ่ะชื่อ Archangel อย่างเงี้ยเป็นแบบ ทูตสวรรค์อ่ะเออเป็นเทวทูตอะไรเงี้ยคือมันจะถูกสื่อไปในทางของเทพไปในทางของเทวดาของศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ถูกส่งมาโจมตีเรา อ่ะจริงๆแล้วเผื่อใครไม่รู้นะครับจริงๆเกม Honkai Impact Third เนี่ย เอ่อได้ reference มาส่วนหนึ่งก็คือมาจาก Evangelion นะครับสำหรับ Evangelion เนี่ยเอ่อถ้าใครไม่เคยดูเนาะ Evangelion เนี่ยจะเป็น การ์ตูนที่เอ่อ ถ้าคุณบอกว่าดูรู้เรื่องแสดงว่าคุณดูไม่รู้เรื่องครับเออนั่นแหละ เป็นเรื่องอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> คืออย่างนี้เอวาเกเลียนเนี่ยเขาจะพูดถึงการที่อ่าสาวก ของพระเจ้ามาโจมตีโลกนะครับซึ่ง มันก็จะมีเรียกว่า third เอ่อ first is first impact second impact third impact คือไอชื่อเกมเนี่ยมันก็ reference มาจากการ์ตูนเรื่องนี้แหละครับ อ่าเอวาเกเลียนเนี่ยแหละเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ผมจะเล่าคร่าวๆดังนั้นเนี่ยไอเรื่อง reference การเรียกฮงไกว่าเป็นแทนเป็นตัวแทนของเทพเจ้าเป็นตัวแทนเทวทูตเป็นตัวแทนสวรรค์อะไรเงี้ย มันมันมันน่าจะมีที่มาที่ไปประมาณนี้แหละนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะ เอ่อขออนุญาตกลับไปหน้าข้างหน้าเนาะอ่ะขออนุญาตกลับไปที่พี่ Mei จึ๊บ แล้วก็เราก็จะ เปิดหน้าเว็บกลับขึ้นมาอ่ะเราจะมานั่งดูต่อขอโทษที่แวะนานมากแต่ว่าอยากจะเล่านะครับอ่ะไปต่อ
ななまんさんじゅうさ
ตรงนี้เออเอออันนี้นิดนึงไอ้ดาบ เจ็ดหมื่นสามสิบสาม เล่มเนี่ยผมไม่รู้จริงๆว่ามัน reference ถึงอะไร แต่น่าสนใจ เลขเลข เจ็ดหมื่นสามสิบสาม เนี่ย แม่งเป็นเลขที่เฉพาะมากเลยจนจนรู้สึกว่าเฮ้ยมึงพูดถึงอะไรกันนะน่าสนใจจังเลยแต่ว่าอ่ะไปต่อก่อน
ん本をもって、夜守の刀
อืม ก็คือเอามาหลอมใหม่กลายเป็นดาบทั้งสิบสองเล่มนะครับ
十二振りを作る。そのいち、
ดาบทั้งสิบสองเล่มหนึ่งความจริงอ่ะก็คือไล่ชื่อเลยผมผมจะไม่อ่านตามนะแต่ว่า
誠。つむがりの神のムクロで作られ、人に断りを見せ、
ลำดับของดาบที่โผล่มาตรงนี้เนี่ย
奇跡を再構築する。
เป็นชื่อ ของ เออเขาเรียกว่าอะไรเป็นแฮชเชอร์เลยครับ
そのに、天。
ถูก reference ถึงแฮชเชอร์
雨の常立のみ。
ชัดๆเลย อ่ะเนี่ยตรงเนี้ยนี่คือบทสรุปของโลกใบนี้เนาะ จากนั้นปรโลกก็ถูกกวาดล้างสงครามยุติลงโทษโทษโทษแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่อ่ะเลื่อนให้ จากนั้นโลกก็ถูกกวาดล้างสงครามยุติประกายเย็นเยียบทั้งสิบสองเล่มถูกหักโค่นนะครับแล้วก็ดวงวิญญาณในความว่างเปล่าคำรามก้อง สุริยันอันธการสาดส่องหล่อหลอมเป็นดาบสองเล่มเพื่อแบกรับชะตากรรมโลก หนึ่งคือจุดเริ่มต้นและอีกหนึ่งคือจุดสิ้นสุดเพราะทุกสิ่งเริ่มต้นจากมนุษย์และจบลงด้วยการเป็นโอนิอันนี้น่าสนใจ แสดงว่าคนบนโลกเนี้ย เอ่อติดเชื้อฮงไกแล้วกลายเป็นโอนิเหรอหรือตายแล้วกลายเป็นโอนิผมไม่แน่ใจ สรรพเสียงทุกหยุดชะงักทันใดดอกไม้แห้งเหี่ยวโรยลา ผู้แพ้กลับสู่สุญตา ผู้ชนะกลายเป็นสุนสุญตาเหมือนกันอ้าวเฮ้ย นักบวชผู้มีกายาบกพร่อง อันนี้น่าจะหมายถึงมิโกะป่ะถ้าถ้านักบวชตัวนี้เขาสื่อถึงมิโกะก็คือตัวไรเดนนั่นแหละไอ้ไม่ใช่ตัว Acheron โทษโทษ เนี่ย เพราะว่าดูจากชุดก็รู้ว่าเนี่ยนี่คือชุดมิโกะครับ เนาะ นั่นก็คือนักบวชหญิงนั่นแหละนะครับอ่ะมาดูต่อ กูก้องบทเพลงไร้ทำนองผู้ครอบครองแห่งเทวาก็ยังคงถอยร่นกลับไปหาเทพเจ้า ภายใต้สักขีพยานแห่งดวงดวงตะวันนั้นยิ่งใหญ่ในดินแดนที่เคยมีขนานนามว่าอิซุโมะ มนุษย์เทพเจ้าและโอนิล้วนไม่อาจแสวงหาพบณที่ใดได้อีก แสดงว่าตายหมดแล้วครับ ก็คือเกลี้ยงแล้วอะดาวเนี้ยเอาง่ายๆนะ จุดจบของเขาน่าจะเกลี้ยงแล้วทั้งดาวนะครับ คือ มันมันมันสื่อให้เห็นว่า ตัว ไอ Acheron เนี่ยเขาสู้อยู่กับอะไรสักอย่างเนาะ
一つの嘘と
ซึ่ง ถ้าให้ตีความตามที่เห็นเนี่ยก็คือจุดจบ
存在しない。
สู้กับจุดจบ นะ ถ้าให้นึกเนี่ยตัวเควินเนี่ย อย่างที่ผมตอนพูดถึงนิดนึงก็คือเขาได้รับพลังจุดจบไปส่วนหนึ่ง นั่นทำให้เควินเนี่ยเขากลายเป็นแฮชเชอร์แห่งจุดจบ ระยะเวลาหนึ่งแล้วกันเออเขาเรียกว่าระยะเวลาหนึ่งก่อนที่เคียน่าจะ ขโมยพลังมาได้ ก็คือสู้ชนะแล้วก็เอาพลังจุดจบมาแล้วก็ กลายเป็นพระเจ้านั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมมองว่า ถ้านี่เป็นเควิน ก็เป็นไปได้เควินเนี่ย มันจะมีอย่างที่สามารถสื่อถึงเควินได้ก็คือการที่เขาเป็นคิเมราเนาะ ตัวคิเมราหรือก็คือการที่ ร่างกายของเควินเนี่ยมียีนฮงไกสองอย่าง ผสมเข้าด้วยกัน แต่ผมจำไม่ได้นะว่าอะไรบ้างขอโทษด้วยเอ่อ นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าเออหรืออาจจะไม่ใช่เคียน่าแต่เป็นเควินคาสลาน่านะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นไปได้แต่ว่าโอเคแหละขอกาวครับแล้วก็อะไรรู้ไหมอีกอย่างที่มันเป็นไปได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเสียงพากย์ครับ ไม่งั้นมันจะมีเสียงพากย์เควินได้ยังไงถูกปะ ซึ่งตรงนี้ข้างล่างนี้มันมันไม่มี มันไม่มีชื่อนักพากย์ของฝั่งผู้ชาย มันมีแค่เสียงของ Acheron นะครับ เอ่ออาจจะมีตรงนี้ Shiraga Oni นะครับซึ่งซึ่งเราพอจะรู้แล้วเนาะว่า ถ้ามนุษย์ ถูกฮงไก ในที่นี้น่าจะเรียกว่าเทพเจ้าครอบงำหรืออะไรก็ตามแต่ เอ่อเขาก็จะกลายเป็นโอนินะครับเดี๋ยวนะมันจะมีรูป ที่เป็นตัวเขาตัวดำๆเหลวๆอ่ะเดี๋ยวนะ ซีนตรงนี้เนาะเดี๋ยวนะอ่ะขออ่านอีกรอบ
人類は神々に抗い、
อันนี้เมื่อต่อเมื่อต่อต้านเหล่าทวยเทพมนุษย์จะกลายเป็นโอนิ
ついには自
แสดงว่าไอเสียงผู้ชายหรือให้แอสซูมว่าเป็นเควินก่อน ก็คือกลายเป็นโอนิ เนาะ คำว่า คำว่าชิรากะเนี่ยไม่แน่ใจขออนุญาตไป search แป๊บ นี่ครับคาซุโอะชิรากะนะครับ เอ่อ กดที่รูปภาพปุ๊บ เนี่ย ดูลักษณะงานภาพเขาครับ แล้วดูในคลิปที่เรานั่งดูกัน งานภาพเป็นไงครับ ดูดู ธีมหรือโทนสีมันได้นะ ดังนั้นผมรู้สึกว่าการการศึกษางานภาพของเอ่อศิลปินคนนี้นี่น่าสนใจนะ ดูดิ มัน เดี๋ยวนะ ทำเป็นเล่นคือคือแค่ search ชื่อแค่มันตรงกันเฉยๆนี่ก็ เอ่อ มันได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ ผมผมไม่คาดคิดว่ามันจะเกี่ยวกันนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย เขาหลอมดาบขึ้นมาใหม่
始まりと。
แล้วสู้กัน หมายความว่าถ้า Acheron ชนะ จะได้พลังทั้งหมดไป ทุกอย่างมารวมกันที่ Acheron ในในกรณีที่ผมยกตัวอย่างนี่คือตอนตอนเนื้อเรื่องของฮงไกเติร์ดเนาะก็คือ ตัว แก๊งเคียน่าเนี่ยก็ชนะเควินแล้วก็ได้พลังจุดจบทั้งหมดไปเพื่อที่จะ ทำให้โลกอะสงบสุข เพราะว่าตัวจุดจบเนี่ยหรือ Finality เนี่ยก็คือเป็นฮงไก ก็คือมันพยายามจะทำลายโลกแต่ว่าในในแนวคิดเอาง่ายๆเลยตรงๆซื่อๆเลยก็คือ เราก็ขโมยพลังแฮชเชอร์มาซะเลยสิเราจะได้ทำให้โลกเนี่ยไม่โดนทำลายนั่นคือแนวคิดแบบเออนั่นแหละนะครับ ซึ่ง อันนี้จะเป็นกรณีเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่า มันเหลือ Acheron คนเดียวแล้วอะ แล้ว คือเราจะ save โลกไปทำไมวะในเมื่อ มันไม่เหลืออะไรแล้วให้ save
出雲を救えるのは
แล้วตอนนี้คือผมมองว่า พลังทั้งหมดทั้ง Finality และ Origin อยู่ในตัว Acheron แล้ว เออ
一振りだけ。
ผมผมคิดว่านะคิดว่าดังนั้น
だが、
ก็ไม่แปลกที่เขาจะทรงพลังอะไรขนาดนั้นนะครับ
君も僕も知っていた。そんな救いはなく、明日など存在しないと。
แล้วสังเกตนะครับสังเกตอีกอย่างคือ เออเราจะเห็นว่าตัว Acheron เนี่ยมีเขา
存在しない。
มีเขาแล้ว
とうにその陰に。
ดังนั้นผมมองว่าอาจจะถูกเรียกว่าเป็นโอนิแล้วก็ได้นะครับแต่ช็อตที่เขาแปลงร่างเนี่ยเนี่ย จู่ๆเขาก็หายไปเว้ย แล้วก็กลายเป็นผมสีขาว แล้วสังเกตสีหน้าหน้าตาดวงตาครับดูแบบ เออเหมือนอิดโรยเหมือนแบบ ดูเป็นร่างกายที่ดู แก่ชราหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่แต่ที่ผมคิดได้อย่างหนึ่งคือ เหมือนสายตาเขาแบบ เหนื่อยล้าแล้วอะไม่รู้สิอันนี้คิดเล่นๆหรือจริงๆแล้วมันเป็นแค่ดวงตาที่แบบ ไม่ได้สนใจอะไรแล้วหรือไม่รู้สึกอะไรหรือแค่พยายามจะไม่แสดงออกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะแล้วนี่พอปาดปลืดมาก็เป็นรูปนี้ซึ่งตีความยากมากพูดตามตรง เอ้ยเออว่ะอันนี้นี่รูปนี้รูปนี้ ไอ้รูปนี้ที่ที่ผมเอา search ชิรากะชิรากะอ่ะปึ๊บขออีกรอบขออีกรอบ เนี่ย โทนสีอะไรมันได้หมดเลยนะทุกคน ไอ้เหี้ย <laughs> ทำเป็นเล่น มันใช่อยู่นะ ใช่ไหม คิดว่าอ่าน่าน่าจะเป็น reference นะ ผมผมคิดว่านี่น่าจะเป็นประเด็นประเด็นได้ แต่ว่าทีนี้เนี่ย เราต้องไปย้อนดูว่าคุณนักวาดคนนี้เนี่ย เป็นใคร แต่ว่าแต่ว่าโทนสีนี่ใช่เลย ผมคิดว่าเขาเขา ref มาวะเขาเขาน่าจะ ref reference มา เป็นไปได้มากอ่าฮะ ใช่คือเนี่ยถ้าโทนสีตรงเนี้ย
この世が
คือผมสะดุดใจตั้งแต่แรกนะเพราะรู้สึกว่ามันมันเหมือนสีน้ำมันเลยเว้ย ตัวนี้มันคือเหมือนการใช้สีน้ำมันวาดอะไรเงี้ย แต่ว่าโอเคแหละ ลักษณะแปรงพู่กันในตรงนี้ภาพตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เนาะ แต่ว่าเออโอเค เราเราคิดว่าถึงจะไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่ก็แอบเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ ในในแง่ของอาร์ตอาจจะอาจจะรวมไปถึงแนวคิดเลยก็ได้ไม่แน่ใจนะครับ เออ แต่ว่า
露のように儚いとして。
อ่าก็ ประมาณหนึ่งเนาะ
出雲が刀を作る理由は
อ่ะเป็นไงกันบ้าง ชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
覚えているか。
一つの嘘と
เอาเป็นว่าผมคิดว่าน่าจะกาวแบบพอดิบพอดีพอควรแล้วนะครับ
存在しない終点のため、
ไม่อยากให้มันมากไปกว่านี้ดังนั้นเนี่ย
私たちはとうにその影に足を踏み入れた。
ผมมองว่า คนที่เล่นเล่นฮงไกเติร์ดมานี่คือแบบโอ้โหสุดอะผมบอกเลยว่าสุดอ่ะทีนี้อ่ะเรามานั่งดูย้อนอีกทีนึงเพื่อ recap อีกรอบหนึ่งนะเมื่อกี้ผมผมค่อนข้างฟุ้งนะตอนต้นคลิป
出雲が刀を作る理由を覚えているか。
มีการถามย้ำนะว่าทำไมถึงหลอมดาบ ก็คือเหมือนยืนยันว่าเฮ้ย เธอจำจุดประสงค์หลักของเราได้ไหม
遠い昔、
เออ ประมาณนั้นนะครับ
八百万の神が降臨し、
อันนี้ก็มีการเล่ามาว่าประมาณว่าเฮ้ยตอนที่เทพเจ้ามาบุกดาวเนี่ยก็คือ
人々を害したから。
ผมมองว่าน่าจะเป็น
世を救うため、出雲は折れた剣ななまんさんじゅうさんぼんを持って、
เอ่อเทียบได้กับฮงไกนั่นแหละนะครับแล้วก็
よもりの刀十二振りを作った。
เอ่อ ก็เอา ดาบทั้งเจ็ดหมื่น
そのいち、
กว่าเล่มมาหลอมกันเก็บเป็น
ま
สิบสอง นะครับ
つむがりの神のむくろで作られ、
สิบสอง เล่ม เพื่อที่ผมมองว่าการหลอมดาบตรงนี้มันคือการที่เอาตัวปีศาจฮงไก
人に断りを見せ、
อืม เอ้ย เออว่ะ คือถ้ามันจะกลายเป็น สิบสอง เล่มจาก เจ็ดหมื่น แสดงว่าไอ้ เจ็ดหมื่น เนี่ย น่าจะมีพลังฮงไกพอสมควรหรือเปล่า ดังนั้นการที่จะมาบีบอัดให้กลายเป็น สิบสอง เล่มเนี่ย ก็
奇跡を再構築する。
ก็เป็นไปได้ว่าไอ้ไอ้ไอ้ เจ็ดหมื่น กว่าเล่มนี่น่าจะมีเป็นที่มาที่มาที่ไปจากพลังฮงไกเนาะ
そのに、天。雨の常立の御事のむくろで作られ、真月の神々が通り抜けられない壁を。
อ่ะแล้วตรงนี้ The Void อ่าประมาณนั้น แต่รูปอันเนี้ยผมดูไม่ค่อยออกว่ะ รูปเนี้ย รูปเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าการเอาไอ้นี่มาพันไว้อะ มันจะสื่ออะไรเนี่ยเนี่ย ไอ้พลังอันเนี้ย พลังของ Void เวหานิรันดร์
黒で作られ、
เปลี่ยนท้องฟ้าสูงให้กลายเป็นกำแพง
真月の神々が通り抜けられない壁を築く。
ไม่ให้เทพเจ้าก้าวข้ามผ่าน
そのさん、名。
稲光を呼び空を裂き、
อันนี้อันนี้ชัดเจนมากว่าเป็นสายฟ้า
雷霆で天罰を下す。そのよう
ตรงไปตรงมา สายลม
嵐、
อันนี้ก็ชัดอันนี้ก็ชัดแบบชัดเจนมาก
空雨を荒れ狂わせ大地を砕く。
ว่าเป็นเวนดี้นะครับ
そ の後、
Hatcher of Wind
そう
อันนี้ก็
すぐには消えない塔。
อ่า อันนี้มีสอง reference ก็คือมี
そ の六、
Hatcher of Ice อันนากับเอ่อตัว
命、流転する生と死、
เอ่อยาเอะเนาะแล้วก็อันนี้ก็
そして
อันนี้คือ ความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความเป็นและความตาย ถ้าให้พูดก็น่าจะ มาจาก Hatcher of Death นั่นแหละนะครับ แล้วก็ Hatcher of Death เนี่ยแน่นอนว่าความเป็นความตายเขามองว่าเป็นเรื่องเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยตัว Abyss Flower กับ Abyss เนี่ยหอกหอกสองอันนั้นน่ะ ก็เป็น ref ด้วยมาจากตรงนี้นะครับอ่ะเพลิงกันก็ฮิเมโกะเนาะแล้วก็ตื่นรู้
列、角。
ก็ตัวเซนติ ใช่ไหม ใช่เซนติ
礎。
รากฐานคือหิน Earth นะครับ Hatcher of Earth ก็จะเป็น Owl นะครับ แล้วก็นับพัน
生。
นับพันนี่คือ uh, domination dominance นะครับ ก็คือนั่นแหละ ก็คือไอ้เจ้าหุ่นเชิดหลาย ๆ ตัวนะครับ
即、
แล้วก็อันนี้ผูกมัด
食。
ผูกมัดคือ binding binding เนี่ยคือ เอ่อ ตอนท้าย ตอนท้ายของบทปัจจุบันก็คือตอนบทคอลอสแตนนะครับ บทที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอ่อ เท่าไหร่วะ ผมขอโทษผมจำไม่ได้ แต่ว่านั่นคือบทช่วงที่ออโต้ เขา เขานู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าเขาขโมยพลังนู่นนี่นั่น แล้วก็ ตัวเองก็กลายเป็นเอ่อ Hatcher ไปด้วย เพื่อที่เเขามีจุดประสงค์หลายอย่าง แต่ผมขอไม่เล่าแล้วกัน เอาเป็นว่าออโต้ก็รวบรวมแล้วทำให้ตัวเองกลายเป็น Hatcher ของ
生。
เอ่อ binding นะครับ
即。
การผูกมัดนะครับ ก็ ดูจาก keyword แล้วก็ดูเข้าออโต้ดีนะ เออ ก็นะ ประมาณนั้น แล้วก็กลืนกิน corruption หรือว่าการกัดกร่อนนะครับ การกัดกินกัดกร่อนอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เป็น Hatcher ที่เข้าไปในแดนสวรรค์อันนี้นะฮะ
十二振りの刀を使い、
ด้วยประกาศสิทธิ์เราจึงมีความเชื่อมั่นก็คือเขาอ่ะ
私たちは
เอาง่ายๆ คือถ้าให้ตีความแบบตรงไปตรงมาเลยก็คือฆ่าฮงไกแล้วก็เอามันมามาหลอมเป็นดาบนะครับ ดาบของคือใช้พลังฮงไกมาสร้างเป็นพลังฮงไกเข้มข้น เพื่อจะเอาไปสู้มัน เออ
明日への期待を胸に
แต่ว่า
勝利を収めていった。
โบร
それらすべてが折れるまで
แตกพ่ายมาลายสิ้นนะครับ
勝利の。
นี่คือหนึ่งถึงสิบสองนะครับ ซึ่ง เอ่อ พอนับถึงสิบสองเนี่ยมันก็จะมีสิบสาม สิบสี่ครับ สิบเอาจริงๆสิบสองนี่ก็แทบจะทำให้คนสิ้นหวังอะนะเพราะว่า ตัว corruption นะครับมันทำให้กัดกินจิตใจมนุษย์นู่นนี่นั่นเนาะเอ่อถ้าเป็นโลกเก่าหรือ ห้าหมื่น ปีก่อนเนี่ยก็คือน้องรินนะครับ ด้วยพลังอะไรหลายๆอย่างทำให้ คนน่ะเริ่มไม่เชื่อใจกันเริ่มคิดรู้สึกว่าเฮ้ยไอเด็กนี่มันอันตรายนู่นนี่นั่นแล้วก็ฆ่าทิ้งแต่ประมาณนี้เนาะซึ่ง ก็นั่นแหละนะครับทีนี้เนี่ยต่อจากตัว เอ่อตัว corruption เนี่ยก็จะเป็น เอ่อ origin origin ก็หรือก็คือเอลี่นะครับ ในยุคก่อนอารยธรรมก็คือ ตัวเอลี่หรือเอลิเซียนะครับก็เฉลยว่าเฮ้ยฉันอะเป็นแฮชเชอร์ที่สิบสามนะ เออ
代価はこの世のすべて。
Hatcher of Human นะครับ
そして最後にはその
หรือ Origin ทีนี้เนี่ย Origin มันถูกส่งต่อไปให้ Mei นะครับใน Honkai Impact Third นะครับส่วน Finality เนี่ยจากเควินไปสู่เคียน่านะครับ ประมาณนี้
全ても底を尽きた。出雲は折れた十二振りの刀で
นะฮะ เนี่ย สิ่งเควินมาก็คือ
鎧の刀二振りを作った。
น่าสนใจแสดงว่ามีการ
始まりと。
สู้กันเนี่ยแหละ เราต้องอย่าลืมว่าตอนที่ เออไม่ใช่อย่าลืมก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เล่าให้คนที่ไม่รู้เรื่องฟังแล้วกันเนาะคือเควินเนี่ยเขาวางแผนว่าเขาคือเขาอยากจะช่วยโลกนั่นแหละเขาเป็นมนุษย์ครับเขาอยากช่วยโลกแต่ เขารู้สึกว่า เอ่อ การจะทำให้มนุษย์รอดได้อะ ก็ <laughs> ก็ต้องวิวัฒนาการมนุษย์อะ เออเพื่อให้มนุษย์รอด แต่ก็จะมีคนตั้งคำถามว่าแล้วนั่นจะเรียกว่ามนุษย์อีกเหรอ อืมนั่นคือ อ่าเป็นคอนฟ lict ในเนื้อเรื่องเนาะซึ่ง ก็แน่นอนว่าตัวละครหลักเราก็ไม่ยอมนะครับเพราะว่าเฮ้ย ถ้าเราจะไม่ได้กลายเป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้วเรา เราจะ มันมันมีหลายประเด็นให้พูดคุยกันเนาะในในเนื้อเรื่องหลักผมเกลียดเล่าเยอะว่ะ เอาเป็นว่ามัน มันก็ทำให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าเออเราอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป โดยที่ไม่ใช่มนุษย์หรือเราจะยอมตายตรงนี้โดยที่ เรายังเป็นมนุษย์อยู่นะ อะไรประมาณนี้เออนั่นคือสิ่งที่ เอ่อ มันทำให้เควินรู้สึกว่าเออ ก็ ฉันจะทำอย่างเงี้ย ถ้าพวกเธอจะหยุดฉันได้แสดงว่าพวกเธอก็สำเร็จ เธอก็จะช่วยโลกได้ดังนั้นก็ลองมาหยุดฉันสิเออนั่นคือสิ่งที่ เอ่อผม recap ให้สำหรับตัวเควินเนาะเพราะว่า แก๊งเคียน่าเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเป็นตัวละครเอกเนี่ยเขาไม่ยอมอยู่แล้วไม่อยากให้มนุษย์เป็นอะไรไปนะครับก็เลยสู้กับเควินด้วยแนวคิดประมาณนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเควินอ่ะ มันก็เหมือนกับมีแผนสองไว้ประมาณว่าเธอ ถ้า ถ้าฉันได้พลังมันมาแล้วแล้วแพ้ให้เนี่ยแสดงว่าเออแสดงว่ามนุษย์ยังมีหวังอยู่นะเออนั่นคือสิ่งที่เขาทำไว้ก็คือ อ่ะในเมื่อ ในเมื่อมันไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว ประมาณว่า ให้ตัวเองกลายเป็นตัวร้ายไปเลยอะแล้วก็อ่ะให้แก๊งเคียน่า save the world ไปอะไรประมาณนั้น ซึ่ง ก็ผลสุดท้ายออกมาก็จบด้วยการที่ แก๊งเคียน่าช่วยโลกได้แล้วก็ดึงพลัง Finality เข้าไปในตัวเคียน่านะครับ และเคียน่าสุดท้ายก็คือกลายเป็น Finality หรือจุดจบนั่นเองนะครับ ซึ่ง ตัวจุดจบเนี่ยครับ ในใน Honkai Impact Third เนี่ย ผมจะเล่าอย่างนี้ว่ามันคือ มันคือพลังที่ สูงที่สุดแล้วของฮงไกนะครับ เพราะว่าฮงไกทุกตัวเนี่ยมันถูกเชื่อมโยงด้วยสิ่งที่เรียกว่ารังไหมแห่งจุดจบนะครับ แสดงว่าอะไร แสดงว่า พลังทุกตัวของฮงไกอ่ะมันมาจาก Finality ครับ ดังนั้นเนี่ย การเชื่อมโยงกันตรงนี้คือในเมื่อทุกทุกพลังของฮงไกมันมาจาก Finality แสดงว่า Finality คือที่สุดแล้วของเหล่าฮงไกเว้ย ดังนั้นถ้าถ้าถ้าควบคุมได้ก็คือจบสงครามฮงไกไม่มีอีกต่อไปแล้ว นะนั่นคือนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเคียน่าต้องกลายเป็น Finality นะครับ ในเนื้อเรื่องหลัก
終わり。
part หนึ่งนะฮะ อ่ะผมคิดว่า
ななまんよんじゅう。
กาวน่าจะประมาณนี้แหละผมว่า
作られる。
มากกว่านี้มันจะเลอะเทอะแล้วเนาะดังนั้นอ่ะแต่ตรงเนี้ยความว่างเปล่าเนี่ยผมมองว่ามันเป็นส่วนเสริมที่จะไปต่อของฝั่ง Star Rail อืม ผมมองว่า เอ่อ นี่น่าจะเป็นจุดจบอีกแบบหนึ่งก็คือ เอ่อใน Honkai Third นะครับ เอ่อ เคียน่า สู้กับเควินถูกต้องไหมแย่งกัน แย่งพลังกัน ตีกัน และ จบด้วยดีด้วยการที่เคียน่าชนะและได้พลังไปแต่ถ้ามันจบไม่ดีล่ะทุกคน ถ้าทุกอย่างมันเละมันสายเกินแก้ไปแล้ว ทุกอย่างพังทลาย มันก็จะคือความว่างเปล่าครับ เนาะใช่ไหมไม่รู้อันนี้กาวนะครับก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่ง เนี่ยครับนี่เขาสับไปที่ ผมไม่แน่ใจว่าเขาสับไปที่ไอ้ไอ้เจ้า เทพดาราหรือเปล่าหรืออะไร หรือเป็นดาวอีกดวงหนึ่งหรือสับไปที่ ตัว Finality นะครับ คือเอาจริงๆไหม มันสื่อได้หลายแบบอะดังนั้นผมรู้สึกว่า อันนี้มุมมอง หลากหลายแล้วกันนะก็
この世が露のように儚いとして。
เรียกได้ว่า เออ มันมันทำมาเปิดให้เราคิดได้หลายทางแต่สุดท้ายแล้วจริงๆแล้ว รอตัวละครมาดีกว่าเนาะผมว่าถ้าตัวละครมาเนี่ยจบเลยโอเคเล่าให้ผู้ฟังซะแต่ผมผมค่อนข้างจะพนันได้ว่า มันคงไม่เล่าหมดหรอก มันก็เหลือช่องให้เราไปกาวแล้วก็ไปอ่านนั่นเอง แน่ๆเลยวะ เพราะว่า ทำไมทำไมผมคิดว่าเขาจะไม่เล่าเพราะว่า ตอนนี้เนื้อเรื่องอยู่ที่เพนาโคนี่ครับ ไม่ได้อยู่ที่อิซุโมะ เราไม่ได้ต้องการอะไรจากอิซุโมะแล้วอิซุโมะล่มสลายไปแล้ว อิซุโมะไม่มีอีกต่อไปแล้ว ดังนั้น เขาไม่เล่าหรอกเสียเวลาเขาไปเล่าเพนาโคนี่ดีกว่าถูกต้องไหมดังนั้นผมคิดว่าเขาคงไม่เปิดหมดทุกอย่างอันนี้ดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้ก็เป็นแค่ Easter egg ที่จะส่งไปที่ Honkai Impact Third เฉยๆว่าเอ้ยมัน reference มานะมันมีอย่างนี้นะมันอย่างนี้อย่างนี้นะถ้าคุณเล่น Impact Third มานะคุณว้าวแน่นอน แต่ว่าไม่ต้องกลัวในเรื่องมันน่าจะมีแค่นี้แหละผมเดานะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะในเรื่องหลักของ Star Rail ครับตอนนี้เราอยู่ที่เพนาโคนี่ครับ และมีอีกหลายๆอย่างที่เราต้องไปโฟกัสไม่ใช่ตรงนี้ครับ อันนี้เป็นแค่ที่มาที่ไปของตัวละครดังนั้นเนี่ย ผมมองว่า มันไม่ได้จำเป็นต้องรู้ขนาดนั้นนะครับดังนั้นเราก็แค่กล่าวกันสนุกๆเนาะอ่ะเป็นไง สรุปสรุปว่าเออที่ที่กล่าวมาเนี่ยคือเออช่างแม่งเถอะก็แค่ อืม fan service ให้ Honkai Impact Third เฉยๆนะครับ เออสรุปคืออย่างนั้นแหละผมมองว่าอย่างนั้นแหละดังนั้น ดูสนุกสนุกดีกว่านะครับแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเพราะว่าอย่างที่คุณไก่ย่างเขาพูดไว้นะครับว่าเฮ้ย เออไม่ต้องกังวลไปสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น Honkai Impact Third นะครับไม่ต้องกดดันหรือว่าไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคุณตกหล่นอะไร นะเพราะว่า ผมมองว่าเขาจะไม่เล่าอะไรเยอะหรอก นั่นแหละผมว่าเนี่ยนี่คือเล่าเต็มที่แล้วนี่คือเล่าปูปูพื้นประวัติของไรเดนเอ้ยไม่ใช่ดิ Acheron ทั้งหมดแล้ว ดังนั้นผมคิดว่าเขาไม่ได้เอาประเด็นมาเล่นเท่าไหร่แล้วล่ะ เชื่อผมสิ ตัวดาบเนี่ยเอ่อมันค่อนข้างเหมือนมันค่อนข้างเหมือนเพราะว่า อันนี้ต้องต้องไปดูที่ชุด original ตัวลายดาบของ Raiden Mei เนี่ยค่อนข้างเหมือนกับ Acheron ในหลายๆ detail เนาะ ผมหมายถึงดาบที่ไอ้แขนนี่มันถืออยู่นะเออดาบใหญ่นะผมไม่ผมไม่ได้หมายถึงดาบเล็กเนาะแต่ก็จริงๆแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะ reference มาหมด ค่อนข้างน่าจะมาหมด แต่ทีนี้เนี่ยผมกำลังสงสัยอยู่ไว้ว่า เขาเก็บ detail เรื่องดาบหรือเปล่าคือคือดาบเนี่ยมัน แรกเริ่มเดิมทีนะครับ Raiden Mei เนี่ยมีดาบประจำตัวคือเล่มนี้ ฮึบ อ่ะมันคือเล่มนี้เว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ หน้าตามันเหมือนกันอยู่นะ แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยมันใช่เลยทุกคน <laughs> มันเหมือนเป๊ะเลยเว้ย มันเหมือนเป๊ะเลย ไอ้เหี้ยอ่ะดูมันเหมือนขนาดนั้นนะทุกคน นะครับดังนั้นก็ น่าจะเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ผม JIMPENTO ไปแล้วดีกว่านะครับ ลากันไปด้วยคลิปสบายๆคลิปนี้นะครับอ่ะฟังเสียง พี่ Mei และ
私たちは
Kevin คุยกันแล้วกันนะครับผมไปละบ๊ายบาย
とうにその影に足を踏み入れた。
สวัสดีครับ
もう後戻りはできない。最後の刀が作られる。その名は。
この世が露のように儚いとしても、それでも。